เสมาประเมินสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงครับ
ประเมินสถานการณ์เนี่ยตอนนี้ความรับผิดชอบทางทหารก็ ถือว่าส่วนหนึ่งนะแต่จริงๆแล้ว ทางการเมืองการต่างประเทศต้องไปควบคู่กันนะครับแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตามกฎบัตรสหประชาชาติเมื่อเราถูกลุกรานนะครับและการลุกรานเนี่ยเป็นการใช้อาวุธเราสามารถโต้ตอบได้เราจึงมีที่มาของแผนป้องกันประเทศนะครับจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งในแผนเนี่ยจะมีทั้งปฏิบัติการลุกและปฏิบัติการรับการรับคือเรามีเส้นมาตรฐานอยู่ที่เราจะไม่เกินล้ำแดนเข้าไปแต่เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติการลุกเมื่อฝ่ายตรงข้ามลุกรานเข้ามาเรามีสิทธิ์ที่จะตีโต้ตอบไล่ติดตามเพื่อความปลอดภัยของเราสามารถกระทำได้ฉะนั้นตรงนี้ มันจึงเป็นที่มาของแผนป้องกันประเทศแผนป้องกันประเทศเนี่ยกองทัพรับผิดชอบก็ตามแต่มันจะสนธิกำลังครบถ้วนกระบวนท่าพลเรือนตำรวจทหารแล้วก็ทหารทุกเหล่าทัพใช่แล้วครับ
ครับ เหตุเช้าวันนี้ที่มีทั้งการโจมตีปั๊มน้ำมัน
ใช่ครับ
โรงพยาบาลพื้นที่ชุมชนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนี่อันนี้ถือว่าเข้าเกณฑ์
ใช่ครับ ครับ ครับ เข้าเกณฑ์เลย
ที่เราสามารถใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองตามกฎบัตรได้แล้ว
ถูกต้อง แล้วกฎบัตรสหประชาชาตินี่ชัดเจนนะเป้าหมายที่แม้กระทั่งเราจะไปตีโต้ตอบลุกรานเขาเนี่ยต้องเป้าหมายทางทหารนะ ถ้าเป้าหมายเชิงวัฒนธรรมประชาชนเนี่ย
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่เข้ากฎเกณฑ์นะ ฉะนั้นเนี่ยกัมพูชาเนี่ยที่โจมตีเข้ามาเนี่ยคือไม่เข้ากฎเกณฑ์ไปแล้ว
โอเคขีดเส้นแบ่งตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาละเมิด
ครับ ครับ
แล้วเราจะละเมิดได้
ใช่ถูกต้อง
การจะโต้ตอบกลับไปแล้วยังอยู่ในหลักสากลที่ทั่วโลกเขายอมรับได้ต้องเป็นเป้าหมายทางทหาร
ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง นี่แหละเหมือนที่เราโต้ตอบไปเนี่ยนะครับเราไปที่เป้าหมายทางทหารคือศูนย์ควบคุมสั่งการของฝ่ายเขาและกำลังที่เผชิญหน้าทหารปะทะด้วยกันเราเนี่ยอยู่ในกฎเกณฑ์เป๊ะใช่ครับ
การส่ง S16 ไปโจมตีเป้าหมาย
ถูกต้องเพราะโจมตีเป้าหมายคือศูนย์ควบคุมสั่งการของเขาใช่ครับ
ทางทหาร ทีนี้บางจุดเนี่ยมันอาจจะมีการใช้โล่มนุษย์เป็นใช้พื้นที่ชุมชนเป็นกำบัง
ครับ ครับ ตรงนั้นแหละครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะแต่ถ้ายังเป็นเป้าหมายทางทหารนะครับไอ้ตรงนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราปฏิบัติได้ซึ่งตัวนี้แหละมันจะเป็นทริคเป็นกลยุทธ์เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเอาเนี่ยแหละไอ้ประชาชนมาบังกันนะฉะนั้นความแม่นตรงแม่นยำในการปฏิบัติการก็มีความสำคัญมากๆครับ
เสมาประเมินกำลังรบอย่างไรเพราะว่าบางท่านก็มีข้อสังเกตว่ากัมพูชาเขาก็พัฒนาจากปี
ครับ
54 ไปมากพอสมควรของเราก็
ครับ ครับ
จะแข็งแกร่งจริงๆหรือเปล่าหมายถึงกองกำลังทางบกเนี่ยนะครับกับบริเวณชายแดนณปัจจุบันสถานการณ์เป็นยังไงครับ
ครับ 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 คือปัจจุบันเนี่ยกองกำลังทางบกที่เรามีกองกำลังสุรนารีเนี่ยเพียงพอต่อการเผชิญเหตุแล้ว เพราะความเด็ดขาดที่จะจบของชัยชนะสงครามในยุคปัจจุบันเนี่ยมันจบที่กองทัพอากาศทั้งนั้นนะครับ จบที่บินรบจบที่โดรนนะครับก็เราเทียบเคียงเห็นชัดนะรัสเซียยังไม่สามารถจัดการยูเครนประเทศเล็กที่แบบโหกำลังพลยกกันมาเป็นแสนเสริมกับเกาหลีเหนือ <laughs> มาเสริมกำลังพลอีกยังเอาชนะไม่ได้เพราะกำลังพลทางบกเนี่ยเพียงพอต่อการปฏิบัติการ แต่ว่าเราเหนือกว่ากัมพูชาเพราะเรามีกองทัพอากาศ
โอเควัดกันตรงนี้
นะครับ วัดกันตรงนี้เลยใช่ครับเพราะว่าพอทำลายไอ้ศูนย์สั่งการทางทหารได้ก็จบแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่เลยเถิดจนไปถึงพนมเปญเท่านั้นเอง
จุดสำคัญที่สุด นี่ไงผมกำลังสงสัยจริงอยู่ว่าเรามีกองทัพอากาศที่เหนือกว่าแต่ว่าถ้ามันมีข้อจำกัดในแง่ของการตอบโต้เช่นมันมีพื้นที่ชุมชน
ครับ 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 ครับ
เช่นมันอาจจะปะปนกับคนในประชาชนตรงนั้นใช่ไหมครับแต่ของเขาเขาไม่สนน่ะ
ครับ ครับ ก็นี่ไง
ปั๊มน้ำมันโรงพยาบาล
เพราะเรากำลังเจอกับคนเกเรตอนนี้เราต้องระมัดระวังเพราะเราต้องยืนอยู่กับกฎบัตรสหประชาชาติซึ่งตรงนี้เราอยู่ในวิสัยที่ยังไงยืนยันได้เพราะเขาจะยกกำลังมาก็ไม่ได้เพราะมันจะถูกการทำลายทางอากาศเราซะก่อน
ครับเขาใช้
เขาก็รุกมาไม่ได้
เช้าวันนี้ที่มีรายงานก็คือใช้จรวดหลายลำกล้องนะใน BM 21เนี่ยนะ
ใช่เท่านั้นเองไอ้จรวด BM21 เนี่ยมันไม่มีความแม่นไงมันใช้ยิงและปูพรมมันเป็นจรวดหลายลำกล้องอันเนี้ยมันถึงสุ่มเสี่ยงไงของเขาอ่ะพอที่จะมาลงเป้าหมายมันก็ ไปกันรัศมีมันกว้างไง มันถึงเป็นปัญหามันสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนจะมีอำนาจกำลังรบดูแข็งแรงอ่ะแต่สุดท้ายไม่ใช่แต่สุดท้ายไอ้จรวดหลายลำกล้องเนี่ยมันก็มีพิสัยเนี่ยจำกัด ได้ประมาณ40กิโลเมตรแต่ในขณะที่ถ้าเครื่องบินรบเนี่ยมันไปได้
คือเท่าที่ดูเช้าวันนี้ของเราก็จะเน้นตอบโต้ทางอากาศ
ครับ ใช่ครับ
F-16 บินแล้วเนี่ยนะแต่ของเขาเนี่ยจะภาคพื้นดิน
ถูกต้องครับ ใช่ครับแล้วเราก็ใช้ปืนใหญ่เนี่ยคำว่าปืนใหญ่เนี่ยมันกระบอกเดียวอัตราจรที่วิ่งลากไปแล้วยิงได้เนี่ยมันมีความแม่นตรง ของไทยนี่มีความแม่นยำนะแล้วจริงๆเนี่ยฝ่ายทหารเนี่ยเขาจะเรียกมีบัญชีเป้าหมาย ของฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วยามปกติ
รู้ที่ตั้ง
ถูกต้องเพราะยามปกติเนี่ยพันธกิจของฝ่ายสถาปนาความมั่นคงเนี่ยเขาจะมีปฏิบัติการพิเศษพวกรบพิเศษไปมาร์กบัญชีเป้าหมายไว้หมดแล้ว
รู้ยุทธศาสตร์ ถึงแม้
ในส่วนระวังป้องกันแนวชายแดน
ประเมินว่ามันจะยืดเยื้อตอนยุคนั้น53
ใช่ครับ
54ประมาณสักกี่วันครับ
12 วันนะ
12วัน
พี่เชื่อว่าไม่ยืดเยื้อเพราะจริงๆในนัยยะจริงๆเนี่ยที่จะเกิดการสู้รบเนี่ยมันอ่านไตทางนู้นออกทางนู้นไม่ได้พึงประสงค์ให้เกิดการสู้รบลากยาวนะ พึงประสงค์สุดๆจริงๆเนี่ยช่วยเปิดด่านเร็วๆหน่อย เพราะว่าเขาก็มักจะอ้างไงสันติวิธีสันติวิธีจะไปศาลโลกมันเขาจะไปต้องการการรบทำไม ใช่ไหมแต่อันเนี้ยแต่เราต้องยอมรับนะ
คือเขาต้องการให้มีสถานการณ์
ถูกต้อง
เพื่อไปหนุนเสริมกับการไปฟ้องศาลโลก
เพราะว่าการยั่วยุ นะครับและท้าทายนั่นคือหัวใจของเขาและขณะเดียวกันเขารักษาภาวะการนำนะเพราะท่านฮุนเซนเขาประกาศศักดาให้ประชาชนเขารู้ไงถ้ามีการปิดปราสาทไหนก็ตาม จะเกิด การปฏิบัติการทางทหารใช่ไหมเกิดสงครามแล้วพอเราปิด
เขาเอา
สี่ปราสาทปั๊บเขาต้องทำเพราะถ้าเขาไม่ทำนะภาวะการนำเขาก็รูดเลยเหมือนกันเท่านั้นเอง
อาวุธมา
ฉะนั้นเราเนี่ยเราต้องอ่านทางตรงนี้ให้ทันเพราะว่ามันยังเป็นกลยุทธ์เพราะเป้าหมายทางยุทธศาสตร์เขายังดำรงอยู่เสมอสี่พื้นที่ปราสาทนั่นแหละ
ไอ้ข้อมูลบางชุดที่ว่าเขาก็อาจจะมีอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนบ้างจากอะไรบ้างจากการซ้อมรบร่วมกันเนี่ย
ครับ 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 นั่นแหละครับมีจีนก็ยืนยันมาแล้วไงว่าพิสัยการยิงอ่ะมันมาไม่ถึงเรา <laughs> มันได้ตะเข็บชายแดนเท่านั้นเหมือนกัน จีนเองยังบอกกับเราเองว่าอาวุธเขาเนี่ยไม่ได้เท่านั้นครับ
เพราะนั้นก็ต้องระวังบริเวณชายแดนนั่นแหละ
ใช่ครับตัวนั้นแหละคือหัวใจซึ่งตรงเนี้ย
อาจจะใช้ปืนใหญ่ยิงสกัดบ้าง
เราก็มีจรวดหลายลำกล้องแต่เราก็ระมัดระวังไงเราถึงใช้ปืนใหญ่เพราะปืนใหญ่เนี่ยความแม่นตรงกับในการที่เรา mark บัญชีเป้าหมายไว้แล้ว
ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องยิงผ่าห่วงควบนัดหนึ่งนัดสองนัดที่สามลงกลางซับเป้าหมายปัจจุบันนี้ไม่ต้อง mark ปั๊บนัดเดียวแต่คเดียวนัดเดียวเนี่ยพอยิงเสร็จก็ต้องลากปืนหนีนะ เพราะถ้าฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะ back azimuth สวนกลับมาได้เลยเหมือนกันใช่ครับแต่ว่ากัมพูชายังไม่มีศักยภาพถึงระดับนั้น
ครับ